ต้องทำอะไรวะลืม ต้องเอายอดแต้มคืนมา
สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับบาคาร่า S A S S A Gaming นะฮะ <coughs> โอเค วันนี้ก็นะฮะดูห้องนี้ วันนี้ผมก็พก มา ห้าพัน พอนะครับ เพราะว่า จะเอากำไรสัก สามพัน ในการที่เอาทุนหนาแบบนี้มันดียังไง คือมันก็ดีแหละครับ เพราะว่า เรามีโอกาสได้ทบเงินนะฮะ
เดี๋ยวพี่เอาเสียงมา
โอเค อ่ะ
ลืมไปว่าแกทำอะไร
มีทุนหนา มันเราก็มีโอกาสได้ทบ อย่างถ้าทุน ห้าพัน อย่างเงี้ย เอากำไรสักพันสองพัน ยังไงมันก็ได้นะครับ หกแปด นั่นไง ได้ละ โอเค นะครับ มาแล้ว หนึ่งพัน นะฮะ หนึ่งพัน ผมจะลัดขั้นตอนโดยกันที่ว่า จะเอากำไร ให้ได้ สามพัน นะครับ คือไม้นี้ผมจะลง สองพัน อุ้ย อุ้ย ทันไหม ไม่ใช่ ไป โอเค นะครับ เกือบไม่ทันนะฮะ <coughs> ก็ ถ้าได้กำไรแล้วก็จะหยุดนะครับ มีทุนหนามันก็ดีนะฮะ โอเค ปอกเก้าเรียบร้อยครับ คือ ทุน ห้าพัน กำไร สามพัน อย่างเงี้ยนะครับ มีทุนหนามันก็ดีนะครับ มีโอกาสที่ว่าจะ เวลาเราเสียแล้วเราก็ ทบได้นะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็ง่ายนะครับ อย่างเมื่อวานผมก็ไม่ถูกสมัย ผม ผมก็เลิกนะครับ แต่ว่าวันนี้ตั้งเป้าไว้แล้วว่า ทุน ห้าพัน ได้กำไรสัก สามพัน เอาจริง มันก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้วันที่ สี่ มกรานะครับ ปี หกห้า แล้วนะฮะ ก็พอแล้วนะฮะ ยัง ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆให้ดูกันอีกนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะ ได้กำไรแล้วก็หยุดนะครับ หรือว่าใครอยากจะเข้ากลุ่มนำเล่นก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้นะครับ เราก็มีกลุ่มนำเล่น บวกก็บวกด้วยกัน เสียก็เสียด้วยกันนะครับ หรือว่าจะสวน ผมอย่างเงี้ยก็ได้นะฮะ โอเค นะครับ วันนี้ผมไปแล้วฮะ ได้กำไรพอแล้วก็หยุดนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ สวัสดีครับ